เฮ้ย เฮ้ยเรื่องผีสิง หากท่านผู้ชมกำลังมองหาเว็บเติม Robux สุดคุ้มนะครับแนะนำร้านมารุช็อปเลยนะครับหรือว่ายูมารุบักนั่นเองเติม rate 7เลยนะครับผมทุกคนขั้นตอนอะไรก็มีบอกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
Yak dai pek pa sum yi yi jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้าน Crystal Shop เลยนะครับน้องชอมีบริการรับกดเพจ All Star สุดคุ้มนะครับมีกดผลและกด game pass ใน Blox Fruits และยังมี ID pass นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับน้องชอ
Mi ran term Robux raka tuk tuk may.
มีครับผมน้องชายร้าน Dogbux Shop เลยนะครับผมรับกดระบบ ID pass นะครับ Robux นะครับเพียงแค่3ขั้นตอนเลยนะครับน้องชายขั้นตอนทั้งหมดอยู่ในเพจเลย
Yak dai pon tavon raka tuk tuk jung.
งั้นพี่ขอแนะนำร้านช็อกโกสโตร์เลยนะครับผมน้องชายบริการกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits นะครับยังมีเติม Robux และกดเพชรใน map All Star ด้วยนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคเลยนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ PATTHIKORNXD และเรามาอยู่กันใน map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการนะครับตีเจ้าทะเลนั่นเองเจ้าทะเลนะครับผม10 ตัวนะครับแล้วเรามาดูกันว่านะครับว่าจะ drop ที่เสกหนวดดำกี่อันนะครับหรือว่าไม่ drop เลยนะครับเพราะมีน้องๆหลายคนนะครับเม้นมาว่าพี่ครับทำไมช่วงนี้ที่เสกหนวดดำไม่ค่อยออกเลยพี่ก็เดี๋ยวพี่จะมาลองดูให้นะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าจะออกไม่ออกจริงหรือเปล่านะทุกคนก็ถ้าเกิดใครพร้อมนะครับก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจคนละ1ไลค์นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับตัวแรกเลยนะครับหลังจากเปิดคลิปเราก็เจอเลยนะครับทุกคนสำหรับตัวแรกเลยนะครับผมตัวที่1นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะทำการตีเจ้าทะเลตายแล้วได้หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเอาอีกมีคนมาช่วยด้วยโอ้โหก็โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่มีคนมาช่วยนะครับ โอเคจังหวะนี้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตทำการเร่งเวลานะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันช้าจนเกินไปนะครับทุกคนโอเค มา โอเคนะครับผมทุกคนเจ้าทะเลจะตายแล้วนะครับตัวที่1เนี่ยทุกคนเดี๋ยวดูซิว่าจะ drop หรือเปล่าอีก skill นึงนะเรียบร้อยตายได้ไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะครับตัวแรกไม่ได้เลยครับผมได้ drop top hat อุ้ยโอ้ยตกน้ำจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคินหรือ คินอะไรโอ้โหเลือดเหลือ99รอดมันทำไมวะเนี่ยโอเค เกือบตาย โอเคนะครับผมทุกคนตัวที่2นะครับหลังจาก on เซิร์ฟนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟ V นะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับว่าแบบเซิร์ฟ V จะไม่ได้แต่ปกติผมตีเซิร์ฟ V ผมก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าเฮ้ยหัวหายมุดหัวไปหาทุยพันหายไปไหนแล้วเนี่ย มาสักทีโอเคนะครับทุกคนเฮ้ยอะไรยะ bug อะไรยะเอาพิมพ์ภาษาไทยอีกคีย์บอร์ดนี่โอ้ จบละ จบละบินหนีแป๊บนึงอุ๊ยอุ๊ย ไม่เลิกไม่เก่งหรอกครับไม่เก่งแล้วหรอครับ ไม่เก่งแล้วหรอครับตายเด้อตายเด้อ เฮ้ยลืมพี่สิงห์ กูนี่แหละตายครับทุกคนผมนี่แหละตาย นะครับโอเคจะไปทันปะวะตีอยู่คนเดียวด้วย ตีอยู่คนเดียวด้วยไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคน อย่ามุดหัวหายไปไหนด้วย นั่นไงเรียบร้อยหายเลย โอเคนะครับผมทุกคนมาตัวที่3นะครับถือว่าตัวเมื่อกี้นะครับปล่อยมันไปนะครับก็เรามานับตัวที่3ใหม่นะครับทุกคนนะครับผมนี่นะครับตัวที่3เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมต้องขออนุญาตเร่งเวลานะครับผม โอเคนะครับผมทุกคนตัวที่3จะตายแล้วนะครับทุกคนสีน้ำเงินตัวน้ำเงินด้วยนะต้อง drop มาแหละต้อง drop มาแหละเกี่ยวกับสีบอกว่าไม่น่าเกี่ยว <laughs> อะไรวะเนี่ยอัตกาอะไรวะเนี่ยตายแล้วอีก 7,000 เองจะโอ้โหเบาเบาเบาไอ้ชายเบาไอ้ชาย ตายตายตายเหลืออีก 1,500 อีก ปังเอาไม่โดนอีกเจริญว่ะโอ้ ไม่ skill มันไม่โดนเลยว่ะ skill X ปังได้ไหม ไม่ drop <laughs> ไม่ drop ตัวที่3ก็ไม่ drop ตัวต่อมาเลยนะครับผมทุกคนคือตัวที่4นะครับผมทุกคนตัวนี้นี่ครับผมดูดิอยู่ดีโดนมันตีเลือดแบบเลือน้อยเลยอะ <laughs> น้อยเหรอวะโห skill โคตรเอานะครับทุกคนสีม่วงเลยเฮ้ยเอาโผล่หัวขึ้นมาดิเฮ้ย skill จบละ โอเคนะครับผมทุกคนตัวที่4กำลังจะตายแล้วนะครับทุกคนรอมันโผล่หัวมาแล้วปั้งมันจะ skill bug อีก <laughs> อะไรวะเนี่ยตีคนเดียวก็ลำบากอะไรวะเฮ้ยมุดหัวลงอีกแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกน้ำตกน้ำตีคนเดียวก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเรียบร้อยได้แล้วนะครับผมได้ไม่ได้วะไม่ drop อีกแล้ววะแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยติดเรือเอาวะเฮ้ยมันจะตกเรือทุกรอบไม่ได้นะฮัลโหล ตัวต่อไปเลย ตัวต่อมาเลยนะครับเฮ้ยโอ้โหรอบนี้นี่ครับทุกคนเจอ2ตัวเลยนะครับผมตัวที่5และตัวที่6นะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตตีทีละตัวตีคู่กันไปดีกว่านะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันหายนะครับทุกคนเอาว่ะเกิดทีเดียว2ตัวเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ drop หรือเปล่านะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนมาตัวที่5จะตายแล้วนี่ครับ ปัง drop ไหมไม่ drop <laughs> ไม่ drop ไม่เป็นไรมีโอกาสอีกตัวหนึ่งมีโอกาสอีกตัวหนึ่ง ต้อง drop แล้วต้อง drop แล้วจังหวะนี้ ปังลา damage ทีหลังก็ได้ว่ามา โอเคนะครับทุกคนตัวสุดท้ายตัว6นะครับจะตายแล้วตายแล้วได้ไหม ไม่ drop ไม่ drop คนอื่นก็ไม่ drop นะครับทุกคนผมถามละคนอื่นก็ไม่ drop
What the fuck?
ตัวต่อมาเลยนะครับผมทุกคนคือตัวที่7นะครับทุกคนขออนุญาต add LINE แป๊บ มาอันนี้ขนาดตีกันหลายคนนะเนี่ยทุกคนมันยังไม่ drop เลยอ่ะ มานะครับทุกคนเมื่อกี้ทำการตัดภาพนะครับน่าจะเกือบตายแล้วตอนนี้ ผมมองเลือดไม่เห็นว่าตอนเนี้ยน่าจะเกือบตายแหละอุ้ยตกน้ำบ่อยจังวะ เป็นเผ่าเงือกน่าจะดีว่ะ ปัง ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว ต้องได้แล้วแหละจังหวะเนี้ย โอเค เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ย7ตัวแล้วยังไม่ drop อีก อะไรเนี้ย7ตัวแล้วยังไม่ drop โอ้ยโอ้ยตก โอเคนะครับผมทุกคนตัวต่อมาเลยนะครับทุกคนมันคือตัวที่เท่าไหร่วะ ตัวที่7ป่ะวะใช่ไหมตัวที่7ป่ะ ตัวที่8แหละน่าจะตัวที่8นะครับทุกคนตัวนี้นะครับ ตีกันหลายคนเลยนะครับอันนี้เกือบตีแทบไม่ทันนะครับอยู่ดีๆมันผม on ไว้อยู่ดีมันก็เกิดเลยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับผม โอ้มาทำ damage บ้างดีกว่า รอบนี้ตีหลายคนน่าจะได้นะรอบนี้น่าจะได้แล้วนะครับทุกคนสำหรับตัวที่8ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะ drop หรือไม่ drop นะครับ ต้องได้แล้วต้องได้แล้วปกติมัน drop ยากขนาดนี้เลยเหรอทุกคน เห็นช่วงนี้หลายคนนะครับตีไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยได้ที่เสกหนวดดำพี่อยากได้มาตอนเนี้ย ตีแบบถ้าครบ10ตัวไม่ได้นี่มันไม่ใช่แล้วนะ บักกันแล้วเปล่า ตัวนี้ก็ไม่ได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ทุกคนสวย ตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับทุกคนอะไรล่ะครับเนี่ย ตัวต่อมาเลยนะครับตัวที่9นะครับทุกคนตัวที่9นะครับผมมาตัวนี้นะครับเกิดสกายเลยผมจะไปตีทันปะวะ จะไปตีทันปะนี่ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะตีทันหรือเปล่านะครับผม หวังว่ามันจะไม่หายไปก่อนนะทุกคนมันมีคนตีอยู่คนเดียวนะครับน้องชิวตีอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะตีทันไหมตัว4อะไรวะมันเกี่ยวกับ4อ่ะไม่ใช่แหละ <laughs> นี่ครับมันก็มีโอกาส drop หมดนะครับตัวแบบตัวเกือบสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันต้อง drop แหละมันไม่ drop นี่มันไม่ใช่ละ โอเคถึงแล้วทันไหมโอ้โหเลือดเหลือ20,000ต้องทันแหละ <laughs> ต้องทันแหละจังหวะนี้ต้องทันแหละมาดิ อุ้ยเอาวะอะไรวะเปิดมาก็ตกน้ำเลย skill X Z ก่อนปึ๊บ เฮ้ย จะตายเพราะน้ำทุกรอบไม่ได้นะฮัลโหล นะครับทุกคนตี ปัง ปังตามด้วย skill X ได้ไหม ไม่ drop อีกแล้วไม่ drop อีกแล้วทุกคนไม่ใช่ละ มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ละคนอื่นได้ไหมไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมตัวสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนโอ้โหผมโดนตีเลือดแทบแตกนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ได้แน่นอนหรือเปล่าวะ ได้แน่นอนหรือเปล่าวะ นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมทุกคน เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยเลยว่ะฮัลโหล ตีคนเดียวไหวปะเนี่ย คนเดียวจะไหวไหมเนี่ย นะครับปัง โอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยนะครับใครชอบใจนะอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันก่อนเลยนะครับทุกคน มามีคนมาช่วยแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว skill มังกรอีกนิดนึงน่าจะได้เฮ้ยมีคนแช่สวย เหมือนไม่ช่วยเลยวะแช่เนี่ย skill แช่เหมือนไม่ช่วยเลยวะทุกคน แป๊บนึงนะครับผม ตามด้วย skill X ปึ้ง skill Z ปัง ได้ไหม ได้ไหม ไม่ drop ไม่ drop ไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วทุกคน ใช่หรอวะตี10ตัวไม่ drop น้องเขาก็ไม่ drop เหมือนกันนะครับทุกคนน้องเขาก็ไม่ drop เหมือนกันนะครับ อะไรเนี่ยมันไม่ drop เลยเหรอเป็นไปไม่ได้ โอ้ย สรุปสุดท้ายนะครับทุกคนสุดท้ายมันก็ไม่ drop นะครับผมตี10ตัวนะครับเอาเป็นว่านะครับใครชอบใจนะทุกคนอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนมัน drop ยากอย่างที่น้องเขาว่าจริงๆนะครับตี10ตัวนะครับคนอื่นน้องคนอื่นที่แบบมาช่วยพี่ตีก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่านะครับอุ้ยเอาจะกินคือตกน้ำกินคือตกน้ำโอ้จะตายละตาย สวยเอาเป็นว่านะครับ see you นะครับผม อะไรครับเนี่ยตี10ตัวไม่ได้เลย What the fuck?
Ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking round.